โอ้โห นี่ครับ รีสอร์ท โฮมสเตย์ ของอิชิตันนะเนี่ย เป็นของอิชิตัน คุณตันนะ แล้วเป็นแคปซูลเออเข้าใจออกแบบวะ นี่ดูดิ นั่นแหละเป็นแคปซูล เป็นห้องพักนะถ้าเป็นแคปซูล เป็นห้องพักอยู่สัตหีบนะครับ โอ้กำลังทำดูดิเอาต้นไม้มาลงอ่ะ ยังรู้อ่ะ ของคุณอิชิตัน